สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ มาตามคำเรียกร้อง มีหลายคนมากๆเลยที่อยากให้เฟิร์นแนะนำกระบองเพชรที่แบบว่าออกดอกง่ายๆ ให้ดอกเก่งๆ ออกดอกทั้งปีโตไวๆ แล้วก็ถึงแม้ต้นเล็กนะคะ ก็ต้องออกดอกได้ด้วยทำไมโจทย์มันเยอะอย่างนี้ แต่เขาบอกเลยนะคะว่าโจทย์เนี้ยไม่ยากค่ะ เพราะว่ามีกระบองเพชรหลากหลายชนิดเลยค่ะ ที่สามารถออกดอกได้ตั้งแต่ยังเล็ก แล้วก็เลี้ยงง่ายโตไวอีกด้วยนะคะ คลิปนี้เฟิร์นก็จะมาแนะนำสายพันธุ์กระบองเพชรน่ารักน่ารักนะคะ ที่แบบว่าเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยค่ะ มือใหม่ต้องดูคลิปนี้เลยนะ แล้วก็ไปหามาเลี้ยงซะนะคะ เพราะว่าเลี้ยงปุ๊บ ไม่นานได้เห็นดอกแน่นอนค่ะทุกคน ก็ไปติดตามกันเลยนะคะ ว่าจะมีชนิดไหนบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้เฟิร์นอัดคลิปเย็นไปหน่อยนะคะ มันก็เลยดอกหุบ แต่เดี๋ยวเฟิร์นขึ้นรูปดอกตอนบานให้นะคะ ต้นแรกที่เฟิร์นอยากแนะนำนะคะ ก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ เขาก็คือ Mammillaria bocasana นะคะ หรือว่าแมมขนแมวนั่นเอง เพื่อนๆเห็นไหมต้นเล็กๆแค่นี้ก็ออกดอกได้แล้วนะคะ แล้วคือดอกก็มีหลายสีให้เราเลือกสะสมด้วยนะทุกคน ไม่ใช่มีแค่สีนี้สีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีชมพูซะมากกว่า ชมพูแบบนี้ ชมพูแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ สีชมพูน่ารักมากๆ น่ารักมากเลย ออกดอกง่ายมาก ออกดอกเก่งมากๆด้วยนะคะ ตัวนี้ลักษณะของเขานะคะ ก็จะมีแบบความขนฟู แต่ว่ามันจะมีหนามเห็นไหม หนามเกี่ยวนะคะ หนามเกี่ยวแบบนี้ มันจะติดนิ้วมือเลยอะ แล้วก็ขนจะไม่ฟูเท่าไหร่นะคะ มันจะมีอีกตัวที่แบบว่าใกล้กันก็คือตัวนี้นะคะ ติด <laughs> ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Mammillaria bocasana เหมือนกัน แต่ว่าเป็นฟอร์มแบบว่าลูกผสมขนแกะนะคะ ทุกคน มันก็จะฟูๆหน่อยเนาะ เห็นไหม มันจะฟูๆกว่านะคะ พูดถึงเรื่องราคานี่ราคาก็สูงกว่าด้วยนะคะ คือโดยรวมอ่ะมันจะน่ารักกว่า ว่าปะ ขนมันจะฟูนะคะ ตัวนี้ก็ออกดอกง่าย ออกดอกทั้งปีนะคะ แต่จะมาเยอะๆช่วงนี้แหละ ช่วงหน้าร้อนนะคะ เห็นไหมมีดอกหลายสีนะคะ ทุกคน ดอกสีนี้ก็น่ารัก ดอกสีประมาณนี้ได้ลายอย่างเงี้ยกำลังสวยนะคะ เฟิร์นว่านะ อันนี้ความชอบส่วนตัวนะคะ ตัวนี้ก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ คือใครจะแบบชอบเลี้ยงให้มันอ้วนๆป่องๆก็ได้ ใครที่แบบชอบเลี้ยงให้แบบว่าหุบๆแบบเนี้ย หัวแบนๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็คือไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ถ้ารดน้ำไม่บ่อยมากนะคะ หัวมันก็จะแบนๆหน่อย อาทิตย์หนึ่งอะรดทีก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือพันธุ์เดียวกันหมดเลยนะคะ ที่เฟิร์นเอามาให้ดูตอนนี้ ก็คือน้องโบคาซาน่านั่นเอง เขาน่ารักเนาะ ถึงจะมีหนามอ่ะก็น่ารักนะคะ แต่ใครที่แบบจะ advance หน่อยนึงไปเลี้ยงขนแกะเลยก็ได้นะ แต่ว่าเฟิร์นแนะนำให้ลองเลี้ยงตัวนี้ก่อนดีกว่า ถ้าเลี้ยงตัวนี้รอดขนแกะก็สบายนะคะ รอดแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ เลี้ยงไม่ยากค่ะ ตัวนี้น้องเขาก็ชอบแดดนะคะ แดดทั้งวันเลยจะดีมาก อยู่ใต้สแลนนะคะทุกคน ถ้าอยู่แบบว่าเพียวๆเลยกลางแดดไม่ได้นะคะ มันจะแบบมันไหม้นะคะ ผิวมันจะแบบเหลืองแล้วก็ไหม้แดดไปเลยนะคะ ไม่แนะนำมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่แดดแค่ 6 ชั่วโมงอ่ะได้ โอเค อันนั้นได้นะคะ ใครที่อยากเห็นดอกง่ายๆนะ เฟิร์นก็แนะนำตัวนี้แหละ เพราะว่า โดยส่วนตัวเฟิร์นว่าเขามีความน่ารัก เขามีความแบบว่า เอาใจง่ายอ่ะ ไม่เอาใจยากนะคะ ไม่งอแงด้วย เลี้ยงง่าย โตไวต่างหากนะคะ โตไปก็น่ารักเหมือนกัน น้องคนต่อไปที่อยากแนะนำค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ แมมมิลเลียดูเวไอนะคะ หรือว่าแมมดูไวเรียกง่ายๆ ต้นนี้นะคะ ออกดอกเก่งมากๆ ออกแบบว่า หัวแค่นี้ออกดอกแล้วอะ ดูดิหัวเท่านิ้วโป้งไปเลยนะคะ แต่ว่าออกดอกเก่งมาก แล้วคือแบบเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะทุกคน ออกดอกแบบแทบทุกต้นจริงๆ แทบทุกต้นเลย ดอกมาง่ายมาก แทบทุกต้นเลยจริงๆนะคะ ดอกเนี่ยมันก็จะมีประมาณ2โทนนะคะ เท่าที่เห็นในคอกนี้นะคะ ก็จะคือมีโทนสีเหลืองๆแบบนี้ไปเลยนะคะ คือตอนนี้มันเย็นแล้วนะ ดอกมันก็จะหุบ เดี๋ยวเฟิร์นขึ้นรูปดอกตอนบานให้นะคะ คือดอกเป็นโทนเหลืองกับอีกโทนคือเป็นโทนแบบว่าชมพูอะค่ะ ออกชมพูนิดๆขาวๆนะคะ อันนั้นน่ารัก อันนั้นน่าจะหายากกว่า เพราะว่าสีเหลืองจะเห็นเยอะกว่านะคะ อย่างอันนี้มันเป็น3ต้นปลูกรวมกันนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าฟอร์มหนามมันแตกต่างกันนะ เนี้ยฟอร์มหนามยาว อันนี้ฟอร์มไร้หนาม ไร้หนามก็คือไม่มีหนามเลยเห็นไหม น่ารักมาก มันจะไม่มีหนามยาวๆออกมาอย่างเงี้ยให้กวนใจนะคะ ต้นเล็กๆก็แบบว่าดอกเก่งเวอร์ ตอนโตของเขาอะโตมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือจะโตไปหัวเดี่ยวๆหรือว่าแตกกอก็ได้นะคะ นี่น่ารักใช่ไหม น่ารักมาก ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นไม้เมล็ดหมดเลยนะคะทุกคน เนี่ยดอกเขาก็จะออกรอบๆหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็หน่อก็ออกดอกได้ด้วยนะ เนี่ย ตัวนี้นะคะ ถ้าเราไม่แบบว่า ถ้าเราชอบให้เขาแบบหัวแบบว่า เล็กๆอ่ะ เราก็ ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ ถ้ารดน้ำบ่อยอ่ะหัวมันก็จะเต่งๆหน่อย ใครชอบให้แบบขนแน่นๆนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย อาทิตย์หนึ่งรดทีก็ได้ แต่ว่าใครชอบแบบเต่งๆแบบนี้นะคะ ก็อาทิตย์ละ2ครั้งก็ได้นะคะ วิธีการสังเกตว่าควรรดตอนไหนก็คือยกกระถางแล้วเบานะคะ ก็คือรดได้เลย แต่รดทีนึงต้องรดให้ชุ่มนะ ชอบฟอร์มนี้นะ เฟิร์นว่ามันน่ารักกว่า หนามแบบนี้น่ารักมากเลยอะไปหามาเลี้ยงนะคะทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยแนะนำเลย น่ารักมากเลี้ยงง่ายด้วย แดดก็เหมือนแมมทั่วไปนะคะ ก็คือแดดครึ่งวันหรือถ้ามีสแลนก็อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ ต่อไปพันธุ์นี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือ Turbinicarpus นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าน้องเทอร์บีนั่นเองนะคะ อันนี้เทอร์บีเนี่ยมันก็จะมีหลายสกุลมากเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่บ้านจะเป็นโลโฟนะคะ เทอร์บีโลโฟค่ะ มันก็จะหัวกลมๆแบบนี้หนามจะแบบไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ จะมีหลายสปีชีส์นะคะสำหรับสกุลเทอร์บิ อันนี้ก็เป็นหนามยาวนะคะ หนามยาวก็น่าเก็บน่ารักมาก น่าเก็บนะคะ เขาเป็นไม้แบบว่าตะมุตะมิอ่ะ มีความแบบ น่ารักละมุนในตัว คือถ้าดูแบบนี้มันก็เฉยๆใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าพอมีดอกอ่ะ เขาจะแบบมีความตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ เห็นไหมนี่คือกำลังออกดอกนะคะ เห็นตรงนี้ปะ ตรงนี้ก็คือดอกนะคะ ดอกก็มีหลายสีมาก ตั้งแต่สีขาว สีชมพู สีชมพูเข้ม ชมพูอ่อน ดอกลาย ดอกขีด อะไรอย่างนี้นะคะ ดอกเหลืองอ่อนๆ ครีมๆ ก็มีค่ะ ฟอร์มนี้ก็น่ารัก ที่เฟิร์นแนะนำเทอร์บิมานะคะ ถึงแม้จะ หาซื้อยากสักหน่อยนะ เอาจริงหาซื้อยากกว่าพันธุ์อื่นในแถบๆนี้ที่เอามานะคะ แต่ว่า เขาออกดอกง่ายมากๆ ต้นขนาดเนี้ยทุกคน ต้นขนาดนิ้วก้อยอะ ดอกมาแล้วนะ ต้นประมาณนี้นะคะ ดอกก็มาได้แล้วนะคะ ออกดอกเก่งมาก คือดอกมาทีนึงแล้วเขาจะนัดกันมาแบบเป็นฝูงอะ คือนัดกันมาแบบพร้อมๆกันนะ งงปะ เวลาเขาจะออกดอกนะคะ เขาจะมีปุยๆบนหัวแบบนี้ เห็นไหม อันนี้ก็คือกำลังเริ่มจะมีดอกละ อันนี้ก็คือกำลังจะมีดอกเหมือนกัน ต้นนี้ปุยหนามากเลยอะ ต้องไปลุ้นอีกทีนะคะ ว่าดอกจะเป็นสีอะไร เฟิร์นก็ลุ้นมากเลย เพราะว่าสีชมพูนี่จะหายากกว่าสีขาวนะ สีขาวจะหาง่ายกว่านะคะ ตัวนี้อาจจะหาซื้อยากสักหน่อยนะ สำหรับร้านค้าทั่วไปตามตลาดอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่สำหรับเป็นสวนใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีขายนะคะ น่าจะมีขาย ใครไม่รู้จะไปซื้อทางไหนก็ทักมาหาเฟิร์นก็ได้นะคะ <laughs> แต่จริงๆที่สวนก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้ยังเล็กมาก ยังต้นเล็กมากๆเลย ก็รอโตนะคะ คือโตมามันก็น่ารัก เขาจะมีปุยบนหัวเยอะมากๆเลยค่ะ โตไวไหม ไวอยู่นะ แต่อาจจะไม่เท่าพวกแมมค่ะ ถ้ามันไม่เท่าพวกแมมอย่างเงี้ย พวกนี้จะโตไวกว่านะคะ อันนี้จะโตช้ากว่าหน่อย นี่ก็เพิ่งมีแบบลูกค้าซื้อไปนะ แล้วเขาได้เห็นดอกสีชมพูโห ถึงขนาดพกไปที่ทำงานด้วยเลยอะ น่ารักมาก เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ที่ลูกค้ามารีวิวให้ ส่วนการเลี้ยงดูนี่คะ ก็เลี้ยงเหมือนแคคตัสทั่วไปเลย อันนี้ให้น้ำอาทิตย์ละ2ครั้ง หรือว่าจำว่าดินแห้งแล้วรดน้ำก็ได้ค่ะ เขาจะต้นเต่งๆนะคะ ถ้าแดดแรงไปอะผิวเขาจะออกแบบว่าก้านๆแดดหน่อยนะคะ เหมือนแบบว่าจะไหม้อะนึกออกปะ สงสารก็คือเคยมีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางทีอะน้ำมันลดไม่ถึงไงคะ แล้วแบบว่าแดดมันแรงไปมันก็เลยแบบทำให้ผิวเบิร์นได้นะคะ คือน้องเป็นไม้ที่อดทนนะคะ เลี้ยงง่าย เอาใจง่ายค่ะ แนะนำเลยค่ะน้องเทอร์บินะคะ ไปหามาเลี้ยงกันนะสำหรับตัวต่อไปที่อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ น้องก็คือแมมชูแมนนีไอค่ะทุกคน พันธุ์นี้ใครเลี้ยงก็ได้เห็นดอกนะคะ เพราะว่าน้องดอกมาง่ายมาก สังเกตไหมคะ เนี่ยตุ่มดอกทั้งนั้นเลยนะที่อยู่บนหัวตอนเนี้ย ดอกออกง่ายมากค่ะ ใครที่แบบเลี้ยงอะไรมาก็ไม่ออกดอกแนะนำพันธุ์นี้นะคะ เลี้ยงพันธุ์นี้ยังไงก็ได้เห็นดอกแน่นอนนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้ม ไปทางโทนม่วงนะคะ อาจจะมีแซมขาวบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าดอกผักบุ้งแบบว่าไส้ในสีม่วง รอบๆสีขาวนะคะ แบบราคามันก็จะสูงขึ้นอีกมากๆๆๆเลยนะคะ แต่ถ้าไซส์ประมาณนี้ อย่างสวนเฟิร์นก็ขาย 40-50 ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไม้ที่ราคาถูกอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ตุ่มหนามนี้ก็จะมีหนามนะคะ หนามเกี่ยว แต่ว่าหนามก็จะมีหลายลักษณะให้เลือกสะสมนะคะ อย่างเห็นไหม ตัวนี้ก็หนามน่ารักนะคะ หนามสวย หนามมันจะเป็นแบบว่าขาวๆโค้งๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็น่าเก็บนะคะ เขาจะเป็นไม้แบบว่าทรงกระบอกอะทรงสูงขึ้นมานะคะ สูงโตมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นดอกเขาตอนโตนะคะ ดอกจะชอบออกแบบว่ามงลงอะมงลงหัวนะคะ คือดอกชอบออกพร้อมกัน แล้วแบบมงลงหัวสวยมาก แล้วก็ผสมฝักติดฝักง่ายมากด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม ที่เป็นแบบว่าเหี่ยวๆอยู่เนี่ยก็คือกำลังติดฝักอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวพอติดฝักนะคะ ฝักของเขาก็จะแบบ ลากออกมายาวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดึงออกมาเพื่อนำไปเพาะต่อนะคะ อันนี้ก็คือฝักยังไม่สุกนะคะ ต้องรอระยะเวลาก่อนเนาะ มันอาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ข้างบ้านเขากำลังสร้างหมู่บ้านอยู่อะ แล้วคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แล้วเราดันเกิดinspiration ในวันนี้ไง ก็เลยต้องทำวันนี้เลยนะคะ ไม่งั้นแบบถ้าคิดแล้วไม่ทำมันจะแบบว่าอึกอักอึกอักอะไม่ทำสักที แล้วก็ไม่ได้ทำสุดท้ายนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ น้องแมมชูแมนก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เฟิร์นอยากแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่ไปหามาเลี้ยงกันนะ เพราะด้วยราคาเขาถูกมาก ราคาเขาถูกมาก แล้วก็คือสมมติถ้ามันตายไปอะตายไปจริงๆ เราก็จะไม่รู้สึกเสียดายมากนะคะ เพราะว่าเงินมันก็ไม่ได้หลักร้อยหลักพันนะเนาะ มันก็ยังพอหาต้นใหม่มาเลี้ยงทดแทนกันได้นะคะ เนี่ยแหละเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนี่แหละที่ดอกออกเก่งมาก ส่วนใหญ่ดอกก็จะมาช่วงนี้แหละค่ะ ฤดูร้อนฤดูฝนอะไรเงี้ย แต่หน้าหนาวมันจะไม่ค่อยนะคะ เฟิร์นก็แนะนำเพื่อนๆให้เลี้ยงด้วยกันหลายๆต้นหน่อยนะคะ ดอกเขาจะได้มาพร้อมกัน เราจะได้ผสมเกสร เราจะได้ฝักไปเพาะเมล็ดกันต่อนะคะ มือใหม่ทุกคนนะต้องหัดแหละ เพาะเมล็ดอะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าถ้าอยากมีไม้ของตัวเองนึกออกปะ อยากมีไม้ของตัวเองที่แบบว่าจะเลี้ยงไปจนโตอะค่ะ หรือว่าอยากลองเพาะพันธุ์ขายก็แนะนำนะคะ แมมชูแมนเนี่ย ง่ายน่ารักติดฝักเก่งด้วยนะคะ แดดก็ครึ่งวัน 6 ชั่วโมง ถ้ามีสแลนอยู่ได้ทั้งวัน ต่อไปเป็นน้องคนนี้เลยค่ะทุกคน น้องแมมขนนกเหลือง หรือว่าแมมมิลาเลียไชเดน่านะคะ เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็ตามถามเฟิร์นนะว่าอยากได้ต้นแบบว่าออกดอกเก่งๆ เลี้ยงง่าย โตไว เฟิร์นก็จะแนะนำน้องคนนี้ไปนะคะ เพราะว่าเขาออกดอกเก่งจริงๆ แล้วก็โตไวมากด้วย เลี้ยงก็ง่ายนะคะ เห็นไหมคะทุกคนต้นนิดเดียวก็สามารถติดฝักได้นะคะ กว่าที่เขาจะเป็นฝักขนาดนี้เขาก็ต้องเคยมีดอกมาก่อนนึกออกไหม และกว่าจะติดฝักขนาดนี้ก็ใช้เวลา 2 เดือน นั่นแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เขาต้นเล็กกว่านี้เขาก็สามารถออกดอกได้นะคะ ที่บ้านก็จะให้ดอกตั้งแต่ไซส์จิ๋วๆเลยนะคะ ประมาณนิ้วโป้งก็ให้ได้แล้วนะทุกคน เนี่ยขนาดนิ้วโป้งอ่ะให้ได้เหมือนกันนะคะ คือเป็นไม้อีกชนิดที่เฟิร์นอยากแนะนำว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีหลายลักษณะให้เลือกสะสมดีกว่า มีหลายฟอร์มผล เช่น ฟอร์มหนาม ขนล่ม หนามบาน หนามขาว อะไรอย่างเงี้ย หนามขาวก็จะมีความแพงกว่านิดนึงนะคะ นี่ อันนี้ก็หนามขาวแล้วดอกชมพูสวยมากเลย ดอกก็จะมีหลายสีมากเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้จะราคาไม่ค่อยแรงนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ก็อาจจะไปลองหาสีขาวมาเลี้ยงกันก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าราคาไม่สูงมาก แต่ว่าถ้าขาวแบบว่ามีขีดอย่างเงี้ย ถ้ามีขีดกลางอย่างเงี้ยจะอีกราคานะคะ ราคาก็จะพอๆกับดอกชมพูเลยค่ะ สีชมพูสีนี้ก็จะเป็นสีที่แบบหาง่ายนะคะ แต่ถ้าแบบแพงสุดนี่น่าจะเป็นสีส้ม สีส้มจะราคาสูงที่สุดเลย แต่ว่าสีแดงก็จะรองลงมานะคะ ก็จะลดหลั่นกันไป แต่สีส้มเนี่ยหายากมาก ที่สวนก็ยังไม่มีเลยอ่ะ มีแบบว่าออกโทนแดงๆนิดนึงนะคะ ที่สวน ต้องหามาเลี้ยงบ้างแล้วนะคะ สีส้ม แต่ราคามันก็แอบแรงอ่ะ คือตรงๆก็คือไม่กล้าซื้อตอนนี้ <laughs> คนงบน้อยนะคะ ก็เลี้ยงอย่างนี้ไปก่อน รอสีส้มเรามาเอง ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะคะ เนี่ย เห็นไหมมันน่ารักมากๆ หนามสีเหลืองๆนะคะ เฟิร์นก็จะแนะนำใครที่แบบจะเลี้ยงขนนกเหลืองก็แนะนำเลือกหนามสีเหลืองๆละกัน แต่ว่าใครที่แบบอยากได้พิเศษมาหน่อยก็เลือกหนามขาวก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวเฟิร์นนะ เฟิร์นจะชอบสะสมหนามขาวมากกว่านะ เนี่ยอะ เทียบกันให้ดู2สีหนามนะคะ หนามเหลืองหนามขาว ไอ้คลิปขนนกเหลืองเนี่ยเฟิร์นมีทำแยกไว้นะคะ ก็ลองเลื่อนดูนะคะ อยู่ในช่องเฟิร์นนี่แหละทำแยกคลิปไว้เลย ตอนโตแล้วจะเป็นยังไงจะสวยไหมก็ไปดูนะคะ ใครที่เลี้ยงแล้วผสมเกสรแล้วแล้วมันติดฝักอย่างเงี้ย สามารถดึงออกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม สีเหลือง สีส้ม สีขาว สีแดง ดึงออกได้หมดเลยนะคะ ส่วนที่เขาแบบว่าอย่างเงี้ย เราดึงหนามออกไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเขารักษาตัวเขาเอง เดี๋ยวเขาจะปิดไปเองโดยอัตโนมัติค่ะ นี่ อันนี้บางต้นก็ฝักเล็ก บางต้นก็ฝักใหญ่ เราสามารถดึงออกมาได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ฝักอย่างนี้มานะคะ ทุกคนก็สามารถนำไปเพาะต่อได้นะคะ วิธีเพาะทำไงก็ลอง search YouTube กันเอาได้ค่ะ วิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไง เบื้องต้นก็ให้น้ำอาทิตย์ละ2ครั้ง แล้วก็ ดูดินฟ้าอากาศด้วยนะคะทุกคน ถ้าช่วงไหนฝนตกทีๆแดดไม่ค่อยมีก็อาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ แต่ถ้าอยากให้เขาแบบว่าหัวแบนๆเข้าฟอร์มหนามสวยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าไม่เห็นก้านมันอะนะ ก็ให้อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะน้ำทีนึงก็ให้แบบชุ่มเลยนะคะ ยกแล้วแบบหนักๆหนักๆก็คือโอเคนะคะ หนามฟอร์มนี้ก็จะแนะนำเพื่อนๆให้ไปหาสะสมกันนะคะ เขาเรียกว่าหนามทรงร่ม สวยดีค่ะ มันจะบานๆแล้วมันหุบเข้าไปร่มหุบ สวยเนาะ สำหรับใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องขนนกเหลืองนะคะ ไป search ดูคลิปในช่องเฟิร์นนี่แหละ เฟิร์นทำไว้ให้แล้ว ตามไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนกระบองเพชรที่เฟิร์นแนะนำมาวันนี้น่ารักทุกต้นเลยใช่ไหมคะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากลองเลี้ยงหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้จะสั่งร้านไหนสั่งร้านเฟิร์นก็ได้นะคะ ตามไปที่ Shopee หรือว่า Lazada เดี๋ยวเฟิร์นทิ้งช่องทางไว้ตรงนี้ หรือว่าดูใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ จะได้ง่ายๆ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่วงการกระบองเพชรค่ะ ก็ตอนนี้สวนปิดอยู่นะคะ แต่ว่าเฟิร์นมี plan ว่าจะเปิดสวนน่าจะช่วงพฤษภา แต่ว่าดูเหตุการณ์โควิดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็รอติดตามกำหนดการหน้าสวนได้นะคะ ไว้เจอกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ